สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pakhe Channel จ้า ปากี Channel จ้า
<laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรเมื่อกี้จะพูดอะไรพี่ปอน
เมื่อกี้เมื่อกี้ด้วยความที่แบบว่าไปทำอยู่ช่อง Channel Fanboy นานจัดไง
<laughs>
รู้นะรู้
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
เออ แต่ว่ากลับมาแล้ววันนี้กลับมาแล้วนี่นี่นี่ Pakhe Channel เนี่ย Pakhe Channel เนี่ยเออกลับมาแล้ว เออเออเออเย่อ่ะอันนี้เมื่อกี้เราก็ดูอันนี้กันไปก็คือ Dead Friend Forever เนอะก็
อีพีหนึ่ง
เพื่อนตายนะครับ ของทาง Be On Cloud เนาะเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยยังไง
ทับสเปนเนาะ
เออ suspense เนาะเอาเอา
อืม
เออ
ตรงๆนะ คือบอกบอกตามตรงนะ
เลยอะ
นี่คือชวนทำโดยที่แบบไม่ได้ทำการบ้านเลยนะ ว่าเป็นอะไรแบบทำการบ้านมาแค่อย่างเดียวคือรู้ไหมชื่อเรื่องฉายที่ไหน
แล้วก็งานของหมอแซมยุรนันท์ใช่ไหม
เออน้องหมอ่
ใช
อืม
แค่นั้นแค่นั้นเลยจริงๆ ไม่ไม่ได้ทำการบ้านเลย อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ แต่ว่าแต่ว่าพอเท่าเราเท่าที่เราดู อี พี หนึ่งรู้สึกแบบไหนยังไงกันบ้างไหนลองคุยกันหน่อยดีกว่า
รู้สึกดี
หลอน
หล่อดีเนาะอันที่หนึ่งหล่อ
<laughs>
แม่ใจเย็นๆแม่แม่อย่าอย่าแบบอย่างนี้
ฉันบอกว่าหลอนฉันไม่ได้บอกว่าหล่อ
อ๋อ
พี่ตีความใหม่พี่ตีความใหม่
อ่ะเห็นตัวละครหญิงหรือยังล่ะ
ไม่มีนะ
ฮะ แล้วก็ตัวละครชื่ออะไรบ้างนะ
<laughs>
ตัวละครหญิงมีไหมไม่มีนะเออ
ไม่มีจ้ะ
เออ
เออวานคนที่ดูนะครับช่วยส่งแผนผังตัวละครใครเป็นอะไรอะไรมาด้วยพร้อมชื่อนะครับอืม
<laughs> ด้วย และจะต้องกางทุกครั้งที่มา react เพราะว่าจำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนะ คือเหมือนเหมือน
แต่หนังก็ชัดเจนนะ
เหมือนเขามีหนังสือรุ่น หมายความว่าใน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 การทำอย่างเงี้ยเขามีอย่างนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าแปะให้เออว่าแบบว่าใครเล่น
อ๋อเหรอ อ่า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 
บ้างเนาะ
อืม
เออ
ให้อภัยกันด้วยนะ
ไปก่อนไปก่อน
ให้ภัยฉันด้วยนะด้วย แล้วก็ เรื่องมันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนแบบ ตัวเรื่องไม่รู้เนอะว่ามันคล้ายหรือเปล่าเนอะคือมันเป็นแนว suspense แบบเหมือน I Know What You Did Last Summer เนอะไอการแบบว่าโครโมงใด
อ่าอ่า
ๆ การมาปาร์ตี้ใด
อืมอืมอืม
ๆ จนสุดเหวี่ยงใดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แล้วก็
แล้วก็มีตำนานมีตำนานแทรกเข้ามาเออซึ่งยังไม่ได้เฉลยว่าตำนานนั้นคืออะไรแน่
ไม่รู้ อ่าเออมันก็ เออมัน เออเออเออ ก็ดูมีความเป็นพ่อปู่พ่อเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะป่ะ
ๆอ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็เอาเอาอย่างนี้ก่อน อันดับแรก ผีไม่ผี
ผีคือตัวอะไรดีกว่า อืม
ผีไม่ผี
ผมว่ายี่สิบแปดสิบนะ
ยี่สิบแปดสิบคือ
ผีอะยี่สิบแปดสิบน่าจะเป็นแบบฆาตกรรมอะไรเงี้ย
suspense อย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ่า
แล้วพี่ป๊อปอะพี่ป๊อป
พี่ป๊อปผีแปดสิบ
จะผีน้อยผีเยอะไม่สนใจกูกลัว
กลัว
เหมือนมีความใช้ตำนานผีมาเพิ่มความหลอนด้วยแล้วก็เพิ่มมาเป็น local อะไรอย่างเงี้ย
เนอะเนอะเนอะ
อืม
อืม
ให้มัน drive ไปไปไปถึง
คือดูรู้สึกว่าอะ ถ้าดูไม่คิดอะไรมากอะคิดว่าผีแต่ด้วยความที่หนังทำดีมากคิดว่าจะมาหักมุมเราไงมันเลยมีความแบบ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็แบบ มือที่ซนนั้นน่ะมันก็หาคำตอบให้ไม่ได้ไงว่ามือมือที่ซนนั้นน่ะตัวไม่อยู่มันคืออะไร
เดี๋ยวประแล้วประเด็น
เออ
หรือลูกเขาเอง
นะถ้าเกิดเรา เราคิดถึงว่ามือที่ส่วนนั้นสุดท้ายแล้วมือเนี้ยมันหายไปเฉยๆอ่ะมันก็แย่เหมือนกันนะ
อืม
เพราะมันอาจจะเป็นการหลอนปะ ด้วยไหม
มันก็อาจจะแบบเอาเป็นไปได้ว่าแบบว่ามือที่ซนนั้นคือคนมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มเนอะมันก็ไม่ได้มองตาม
อ่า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 
มันก็อาจจะแบบไม่ทันมองฟุบฟับฟุบฟับหายไปหรอแต่แบบ
แล้ว แล้วเรื่องมันก็มีความแบบมีเหมือนปูว่ามีตำนานตำนานคือเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงมันก็จะเมากันจริงเมากันแค่ไหนอะไรเงี้ย เออเป็นไปได้
เพราะเขายังบอกว่าเห็นมึงเห็นกูเห็นดาวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่าไอ้ส่วนส่วนสองคนนี้ก็คืออาจจะกินไม่ได้เยอะแต่แบบคือ
เออ อืม
มันก็เหมือนมีเรื่องได้ถ่ายหนังไปแล้วหนังซ้ำที่เพื่อนเคยถ่ายไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจะว่าเออมันมีมันมีอะไรตะขิดตะขวงใจกันอยู่แล้วละว่าเออมันอาจจะมีอะไร
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเนาะ
พี่ติดเรื่องหนึ่งเรื่องเสียง ที่ คนบางคนได้ยินแต่คนบางคนไม่ได้ยิน
อืม
มันก็เลยดูมีความ
เราอาจจะมาแยกแยะว่าไม่รู้นะเพราะถ้าผมอาจจะมองลึกไปว่าถ้าเป็น in detail ว่าคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้ยินมันแต่ไม่รู้ใครบ้างนะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างพี่อะไม่ค่อยได้ยินเห็นไหม
เออ เออ
พี่คือคนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียง
นี่คือคนที่โดนไม้เสียบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
ผมสังเกตว่าพี่จะไม่เคยได้ยินเสียงนี้
คือพีเป็นเพื่อนใหม่ที่มาเพิ่งมาตอน
อืม
ใช่
ม หกอันเนี้ยที่หนึ่ง
ใช่
อืมอืม
แล้วน้องน้องชื่ออะไรนะ
น้องน้องไหว
น้องไว้ก็ไม่ได้ยิน
อ่า
ถูกไหม
สังเกตนะแต่ไม่รู้ว่าสังเกตเรา in detail เยอะไปหรือเปล่าจริงๆอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้อะไรไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นแค่หูแว่วหรือว่าทุกจริงทุกคนได้ยินแต่แค่ไม่ได้ยินอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้
แต่แต่แต่ตีซึ่งก็เป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าท็อปอะได้ยินจำได้ไหม
ไม่ได้ยินตอนแรก
ท็อปได้ยินแต่ว่าตีไม่ได้ยิน
ใช่ใช่ แต่ตีไม่ได้ยินอ่ะ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันยังไงเนี่ย
เออ อืม อ่ะ
แต่ถามว่าโดยรวมดีไหม
กลัวกลัว
โอเค ผมไม่รู้ดิถ้าถ้าเอาเอาชื่อ Be On Cloud มาผมว่าโอเคในเรื่องของ production อยู่แล้วล่ะเราเราไว้ใจได้แสงเสริงเอาจริงนะทำทำแสงดีเลยนะทั้งท่านที่แบบเอาจริงทำยากเหมือนกันนะในป่าในอะไรเงี้ยให้มันดูเออให้มันดูสมจริงดู
อืม มีมิติเนาะ
real มีมิติอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าจะจะมาคาดหวังส่วนตัวผมนะจะไม่ได้คาดหวังเรื่องเรื่องฝีมือการแสดงมากนะเพราะหนึ่งรู้เลยเป็นเด็กใหม่กันค่อนข้างเยอะเรารู้เลยว่าคนที่ไหนเล่นมาก่อนคนไหนไม่เล่นมาก่อนอะไรเงี้ยมันดูการต่อประโยครู้เลยหรือว่าการห้วนคำการทิ้งท้ายคำเรารู้เลยว่าอืมอีกนิดแต่ว่ามันนี้ไม่ได้ติดเพราะว่าเรารู้แล้วเด็กใหม่มันก็ต้องใช้เวลาในการนิดหนึ่งในการรับคมกันนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่พยายามไม่คิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยพอแต่พอไม่คิดเรื่องนั้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ด้วยความที่มันยังไม่ได้เคลียร์ทั้งหมดเพราะมันคือ อี พี แรกก็เลยยังตอบอะไรมากไม่ได้แต่ว่าด้วยบรรยากาศและ production ที่ช่วยค่อนข้างเอื้ออะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจและสนุกดีเมื่อกี้เมื่อจริงๆนี้มันตั้งดูแบบไม่ได้คาดหวังอะเอาจริงเพราะเหมือนพี่ปอนชวนมาทำอาจทำก็ได้แล้วก็แบบเออก็นั่งดูก็สนุกดีเนาะก็ดูไปเรื่อยๆดูแล้วแบบรู้สึกเออมันก็ทำให้เราละสายตาไม่ได้อะพูดง่าย
ใครต่อ
ถ้าพูดถึงถึงช่องมัน
ๆเริ่มก่อนได้เปรียบ
ช่องมันแบบระทึกขวัญสั่นประสาทดูอะไรลี้ลับอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถึงนะเออดูแล้วก็ลุ้นสนุกดูลี้ลับมีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วนะว่ามันอาจจะว่ามี
อ่ะ
inspire มาจากเรื่องนู้นเรื่องนี้ inspiration มาจากนี้นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่าถ้าเราดูหนังหนังอเมริกันเองก็ตามอ่ะถ้าเกิดเป็นในแนวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายความเหมือนความอะไรอยู่มันต้องวิ่งมันต้องกลัวจะต้องมีตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่าโอ้ยอย่างที่พี่ปอนพูดเมื่อกี้
อืมอืม
โอ้ยออกไปเดินเล่นทำไม
อืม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 
เออกลับไปสิวิ่งกลับไปสิแต่ถ้าเกิดตัวละครที่มันทำตามใจเราปุ๊บมันก็จะไม่สนุกถูกไหม
ใช่ใช่
เออถ้ามันไม่ออกไปเดินปุ๊บความสยองขวัญก็จะไม่มาเออมันต้องออกไป
เออ
ความเสี่ยงมันน้อยไป
เออ เออมันก็จะถ้าอยู่ในบ้านเฉยๆมันก็ไม่ได้แนวเนี้ยอยู่ในบ้านนั่งรอเดี๋ยวผีมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ใจคนดูอะนะเราก็จะแบบขัดใจแล้วมึงจะออกไปทำไมเนี่ยมึงวิ่งทำไมเออทำไมเดินอยู่ทำไมไม่ไม่ไม่หันหลังกลับไปล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นก็คือถึงในแนวที่ว่าเออเราถ้าเกิดเราคาดหวังกับความสยองขวัญความระทึกขวัญเนี่ยเขาก็ทำเหมือนเหมือนกับหนังทั่วๆไปการแสดงถามว่าติดขัดไหมไม่ได้ติดขัดมากขนาดนั้นนะรู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้พีคแบบสุดๆทุกตัวนะเพียงแต่ว่าดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ติดถึงขั้นว่าไม่อยากดูต่อเพราะว่าการแสดงมันไม่ดีเลย
อืมอืม
เออเอางี้แล้วกันเนาะคือถ้าเกิดบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดการแสดงไม่ได้ถึงแต่แบบ อี พี แรกเนี่ยหลายๆตัวไม่ถึงเนี่ยมันก็รู้สึกแบบไม่อยากจะดูต่อเออรู้สึกขัดตาไม่ได้พูดความความจริงเนาะอืมแต่นี่คือไม่การแสดงไม่ได้ขัดตาถึงขั้นแบบอุ้ยฉันไม่ดูต่อแล้วเรื่องเนี้ยอืมการแสดงทำให้ฉันแบบเครียดอืมแต่ชอบตรงที่ มันเปิดด้วยเอาตำนานเนี่ยแหละมารวมกัน กับ เรื่องระทึกขวัญอะไรอย่างเงี้ยการฆาตกรรมโน่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งตีความว่าทำไมถึงได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดกันเมื่อกี้ทำไมคนที่ได้ยินเสียงนี่คือคนที่ร่วมเหตุการณ์มาก่อนหรือเปล่าหรือคนที่ไม่ได้ยินเสียงคือคนที่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยคนที่หลอนจริงๆแล้วเนี่ยหลอนเพราะเคยทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยคือคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังไม่ได้คลี่คลายแล้วก็รู้สึกว่าเออ น่าดูต่อนะอืม สำหรับวายเรื่องหนึ่งที่เออคิดว่า พูดตรงๆคือเบื่อวายมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันซ้ำไปซ้ำมาแนวเดิมอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้ที่แบบว่า เออถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นวายเนี่ยนะ มันก็เป็นหนังระทึกขวัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งน่าติดตาม อืม ส่วนมีความเป็นวายตรงที่ว่าเออมันมีตัวละครที่เป็นผู้ชายผู้ชายรักกันก็โอเคเพียงแต่รู้สึกว่าเออวายบ้านเราเองที่มันขาดเนี่ยบางทีคือมันไม่ได้ไปสุดในแนวของสเตที่เต็งวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นแนวแบบสืบสวนสอบสวนแนวต่อแนวแอคชั่นเลยมันไม่ได้สุดตรงนั้นแต่เนี้ยมันเริ่มต้นจากการที่ว่าตลอดทั้ง อี พี คงความระทึกขวัญไว้ไว้ได้แล้วมีความเป็นวายอยู่ในนั้นด้วยอืม แค่นี้จ้ะ
อ่ะ
ครับ
ป๊อป
ครับหนังผีนั้น
นะ
ป๊อปก่อน
ผมมองว่ามันเป็นหนัง มันมีอารมณ์ feel เหมือนไอเนี้ยไอพวกหนังเก่าๆที่เราดูตอนเด็กโคตรสยองเลยอะที่แบบเฟรดดี้ชักกี้อะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ใช่แค่ผีหลอกอะแต่มันให้อารมณ์แบบ
ไฟเดย์ ไฟเดย์ศุกร์สิบสาม
ใครจะตายก่อน
อืม
ใครจะตายถัดไป ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออมันให้อารมณ์ feel นั้นซึ่ง แล้วทำได้ดีเพราะว่า production pure ถ้า ตัดเรื่อง acting ออกไปนิดนึงนะถ้า acting ดีนะโอ้โหป๊อปนั่งไม่ติดเก้าอี้แน่เอาจริง
<laughs>
จริงๆเพราะว่า production ปูมาดีมาก พยายามใช้สติดูเพราะว่ากลัวใช่ไหมว่าจะพยายามจะบอกว่าไม่ดีตัวเองออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันพูดไม่ได้เลย <laughs> ตั้งแต่ เริ่มซีน เปิดมาปุ๊บคิดในใจเลยหนังผีปะวะ คือมันสำเร็จแบบนั้นเพราะว่ามันทำให้เรา มันหลอนนะตั้งแต่ซีนเริ่มมาแบบอ่ะแม้กระทั่งถ่ายวิวพิวแพทภูของภูเขาใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดเป็นแบบ vlog ท่องเที่ยวเราจะไม่รู้สึกแบบนี้
อืม
สีไม่ใช่โทนนี้มุมภาพหรืออะไรก็จะไม่ใช่โทนนี้มีการอากล่อนสีเห็นไหมสีเขียวให้มันเขียวแบบไม่ใช่เขียวแบบสดใบไม้มันเป็นเขียวแบบอมเทาๆนิดนึง เออบวกกับดนตรีที่ประกอบเช่นนี่ไงบ้านมันเฮ้ยบ้านมันพ่อมันใหญ่นู่นนี่นั่นมันไม่มีความอารมณ์มาเที่ยวเลยพอหันไปถ่ายภาพบึงเอาแบบ
อืม อ่า
อ่านผีสิงละ <laughs> เออมันชวนคิดตลอดว่าแบบหนังผีแน่เลยว่ะแล้วพอยิ่งไปยิ่งไปมันใช่เลยแล้วกับการที่ ที่บอกว่า production ทำดีเพราะว่า สีอะนะเอาจริงๆไปตอนถึงตอนแรกอะมันบ่ายนะ ถูกไหมเพราะว่าคนนั้นพูดว่าเดี๋ยวตอนบ่ายผมเอาของมาให้จะอยู่กี่วันจะกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรารู้สึกว่ามันคือกลางคืนตลอดเลย
อืม
ด้วยความของโทนสีที่เขาคุมแต่ก็จะมีบางครั้งที่แบบซีนที่ถ่ายในบ้านแล้วเห็นข้างนอกบ้านที่มันข้างนอกมันกลางคืนแล้วแต่พออยู่ข้างในเอ๊ะทำไมมัน
สว่างสว่างหน่อย
โทนสีมันเหมือนแสงกลางวันไม่เหมือนแสงกลางคืนอะไรประมาณ feel นี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็นิดๆหน่อยแต่ว่าในการไหลมุมกล้องในการตัดต่อในการใช้ดนตรีทำดีมากเพราะว่า แปดคนเนาะ blocking มันสิ่งสำคัญทำไงไม่ให้น่าเบื่อเฮ้ยบล็อกมาตัดนั่นตัดแคบตัดกว้างตัดเสร็จปุ๊บเวลาถ่ายแล้วแบบทิ้งภาพที่เหลือแล้วให้เราคิดต่อด้วย มันทิ้งอารมณ์สยองให้เราเช่นเวลาคนเดินออกนอกประตูไปใช่ปะ เปิดปุ๊บก็ออกไปกันหมดแต่ซีนหนังผีพวกนี้มันจะชอบทิ้งมีซีนแบบปิดประตูคนออกไปหมดแล้วนะทิ้งต่อทำไมแล้วก็มีแบบตาแอบแอบมุมอยู่เงี้ยมันทำให้จินตนาการเราทำงานว่าแล้วใครจะมาเดินต่อไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออมาเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของเราแบบกะไอจังหวะสองสามวิที่มันทิ้งท้ายตอนช่วงจะคัดแต่ละซีนอย่างเงี้ย เออซึ่งทำได้ดีอย่าง ตอนที่ น้องที่โดนแทงชื่ออะไร
น้องปอ
ปอ
เออตอนที่ปอเดินออกไปอ่ะ ตอนที่เดินออกไป ในป่าคนเดียวแล้วก็รู้เลยใช่ไหมเฮ้ยออกไปทำไมคนเดียวบ้าเหรอแต่แล้วมีเรื่องที่จะเดินออกไปอีกอ่ะแต่มันก็สไตล์หนังระทึกขวัญมันจะต้องมีคนหนึ่งที่แบบ ทุกคนจะต้องแบบเนี้ย ไปทำไมไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีนที่ มันพลิกต่ออีกอันหนึ่งคือพอมาดูใน ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดอ่ะ มุมที่ถ่ายอ่ะคือตัดออกใบไม้ฟับ หายไปเลยอ่ะ
อืม
มันให้อีกอารมณ์หนึ่งว่าแบบคนคนนี้หายออกไปในป่าทั้งทั้งที่มันเป็นแค่ซีน แบบแคบๆอ่ะ แบบมันสร้างอารมณ์ของเพื่อนที่ดูว่าเฮ้ยมันเข้าไปในป่าทำไมวะทั้งทั้งที่ไม่ได้เห็นต่อจากนั้นหรอกว่ามันไปในป่าจริงไหมถูกปะ
อืม
เออแต่ว่าอารมณ์เดินตัดแล้วหายไปจากมุมกล้องแบบนั้นนะเออหลายๆอย่างที่ปอรู้สึกว่าเฮ้ยองค์ประกอบการถ่ายทำทำได้ดีมาก มีการใช้แบบอ่ะกล้องค่อยๆไหลกับกล้อง handheld ที่แบบบางจังหวะที่แบบฟึบฟับฟึบฟับใช่ไหมแล้วก็มีแอบใส่มุก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย แบบ ทิ้งเฮ้อะลูกทิ้งไปเฮ้อะแต่ก็แบบ
อืม
มันเหมือนจะขำแต่มันไม่ขำด้วยบรรยากาศและดนตรีด้วยภาพอ่ะมันกลายเป็นแบบ เออมีความเอ็นดูตัวละครเบาๆนะแต่มึงอย่าตายนะอะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์
อืม
feel นั้นแบบเฮ้ยรีบๆเห็นไปเดี๋ยวมันวิ่งเอามีดมาแทงข้างหลังไหมอะไรอย่างเงี้ยเออลุ้นไปหมดอ่ะ
อืม
<laughs> บอกแล้วอย่าไปดู
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ดีดีดี
ประมาณนี้ ผมก็รู้สึกว่าเออเออแต่ตัดต่อได้ดีถ่ายได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเล่าเรื่องเร็ว
อืม
อืม
ฝับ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 แบบปูตัวละครนิดเดียวพอ ซึ่งเราอาจจะยังงงอย่างเช่นเมื่อกี้มีเอาพูดแบบเออก็เอ๊ะที่เจมคุยกันนอกเรื่องเนอะมีฉากแบบนู่นนี่นั่นซึ่งแบบ
อืมอืม
เฮ้ยเอาเอาเลยเหรอนู่นนี่นั่นเอออ่ะมันอาจก็แบบธรรมดาเนอะหนังแนวระทึกขวัญกับเรื่องของพวกนี้บางทีมันก็โคโคกันไปได้เออมันก็เป็นเป็นตัวชูโรงใส่กันไป
ก็มาด้วยกัน อืมอืม อืม
นั่นแหละมันก็เล่าเรื่องเร็วโดยที่นิดนิดหน่อยเราเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ก็ยังแอบงงอยู่ว่าอ้าว แล้วมันยังไงทะเลาะกันหรือเป็นแฟนหรืออะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยติดตามต่อต่อไปอะไรอย่างงี้อืม
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
ถ้าคนดูรู้หมดตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี แรกมันจะขาดความสนุกไงมันไม่รู้ว่าใ
เออ
ก็ค่อยคลายปมไป
ครทำอะไรบ้างใครทำอะไรผิดมาบ้างใครเป็นอะไรกับใครทำไมถึงเป็น
อืม
ใช
อย่างนี้อะไรเงี้ยมันจึงเป็นคำถามอยู่อ่ะมันเป็นเดาให้คนดูอ่ะอืม
่ เออ คือมีความรู้สึกว่าเขาแทรกความตลกโดยที่ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจให้ตลกมาเลยตลกอย่างเช่นโอ้ดีนะที่เรียนอะไรวิศวะอะไรมาผมแค่
เออ
เออ
เสียบปลั๊ก ในความนั้นคือแบบ
เออเอออะไรอย่างเงี้ย
ผมแค่ชาร์จอืม
สยองอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเนี่ย
หรือเรียนหมอมาแต่เพิ่งปีสองอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบ ชอบเรื่องที่เจมบอกเรื่องที่แบบว่าเขาทิ้งให้คนดูได้ใช้จินตนาการตัวเองสร้างความสัมพันธ์นะนึกออกปะสร้างแบบว่าแบบ
เออ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสาแรกอะของตัวละครอะ
เออเออเออ
เออเองว่าเขาไปอะไรอย่างไรยังไงมีใครยังไงอะไรยังไงกันบ้างเพราะว่าคือมันใส่มาหน่อยๆมันใส่มาหน่อยๆถามว่าชัดไหมชัดบางคู่แต่บางคู่ก็ไม่ชัดและบางคู่ก็ไม่รู้เนกอะปะแล้วไอ้
อืม
อ่า
พวกตัวเรื่องเรื่องราวเหล่านี้มันมันเป็นเรื่องพอมันเป็น suspense เนาะมันจะต้องมีอะไร background ตัวละครที่เราแบบว่าเฮ้ยเพราะอะไรวะเฮ้ยเพราะอะไรวะเฮ้ยเพราะอะไรวะอย่างงี้นึกออกปะ
อืม
แล้วมันมีความเป็นหมอที่แบบว่ากูเพิ่งเรียนปีสองเองกูยังไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้มาทีละนิดอ่ะคือมันเหมือนแบบเขาค่อยๆปล่อยมาทีละนิดปล่อยมาทีละนิดแล้วมันทำให้ให้พื้นที่ระหว่างคนดูกับตัวละครน่ะได้เข้าไปจอยกันโดยระหว่างกลางคือใช้จินตนาการเข้าไปจอยเข้าไปแจมกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยพี่รู้พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญระหว่างการสร้างความสัมพันธ์ของคนดูกับตัวละครมันไม่ใช่แค่การแสดงแล้วก็
อืมอืม
production อย่างเดียว แต่เขามีวิธีการทิ้งบทแบบเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพี่ชอบเรื่องนี้พี่ชอบวิธีการการเล่าแบบนี้การเล่าแบบ
อืม
การเล่าแบบสะบัดบ๊อบหน่อยๆของของแบบว่าแฟนแบบไปช่วยแบบว่าโดนอุ้มขึ้นมาหน่อยนึงก็มีความหึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มันมีนึกออกไหมอะไรอย่างนั้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มากกว่าที่เราเห็น
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเออมันก็เลยแบบเอ๊ะมันเป็นปมนี้อีกหน่อยหนึ่งเปล่าวะเอ๊ะมันเป็นปมนั้นอีกหน่อยหนึ่งเปล่าวะการมองหน้ากันบนรถ
อืม
บนรถกระบะท้ายกระบะอะไรเงี้ยที่มองไปแล้วแบบเอือมหันหนีอะไรเงี้ยสรุปแล้วมันเพื่อนกันไม่เพื่อนกันมันคือคู่ขากันหรือมันคู่อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกไหมมันก็จะมาเรื่อยๆแล้วก็มันเหมือนสภาวะอารมณ์ของตัวละครไม่ปกติด้วยนะ
อืม
อืม
คือมันมีความแบบ ไม่เสถียรยังไงก็ไม่รู้อะดูแบบ เฮ
ไม่น่าไว้วางใจ
้ เออเออเออนึกออกไหมดูแล้วแบบ
ไม่น่าไว้ใจสักคนอ่ะอืม
เออ
อืม
เออแล้วแล้วแล้วมันอยู่ในซิมันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันบริบทเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้มาทำให้มันเป็นเหมือนแบบชูรสเนาะมันก็เลยสนุกแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องอย่างที่ทุกคนพูดไปมัน มันกระชับเร็วและ attack เราเร็วและแรงมากนะแต่เรื่องแต่ละอย่างอะไรเงี้ยการแบบหันมาปึ๊กแล้วปักไม้อะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบโห
อืม
ทุกคนถ้า
ถ้าไปดู react ก็จะเห็นว่าทุกคน
โอ้โห
อู้
เออไปดู react แล้วทุกคนก็จะอย่างนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่มันแบบ บะเอาเข้าจริงนะเราไหลไปกับตัวละครไปแล้วเหมือนกับถูกเรื่องเขาหลอกไปแล้วอะนึกออกปะคือถ้าสมมติว่ามาดูกันข้างนอกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วแอบมีไม้เดี๋ยวมันต้องแทงแน่เลยนึกออกไหมจำได้นึกออกไหมคือเขาจะถ่ายไม้ไว้ก่อนแล้วก็แบบมาปักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ใช่
คือมันแบบมันก็เลยแบบอู้ เออเทคนิคแบบนี้มันทำให้เราไหลไปเร็วเหมือนกันเนาะคือพอพอเขาเล่าเรื่องเร็วอ่ะเราก็เลยตะกายเข้าไปหาเขาเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วใกล้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบความสัมพันธ์ระหว่างเรากับตัวละครชอบจริงๆเรื่องแบบนี้มันมันเป็นเทคนิคที่ หาดูยากแล้วสำหรับ อี พี หนึ่งพี่เชื่อว่ามันทุบหัวไหม
ทุบหัวแตก
ทุบหัวเข้าบ้านไหม โอ้คือเรื่องก็น่าสนใจ
หัวแตกคิ้วขมวดเลยอ่ะ
นั่น และนักแสดงก็น่าสนใจถูกปะแล้ววิธีการอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่เราติดแหละพี่เชื่อว่าเราดูแล้วเราจะเห็นเราก็ติดทุกคนก็คือเรื่องการแสดงของบางตัว
อืม
ที่ น้ำหนักมันมันเขามีน้ำหนักของซีนแต่ว่าเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ทำให้ซีน มันทำงานกับเรามากเท่าที่มันควรจะเป็น อืมซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างที่ป๊อปบอกเนาะถ้านักแสดงเขาเล่นกับ เขาเล่นกับกับการแสดงเขาเล่นกับบริบทเขามาพร้อมตัวละครแล้วเขาไม่เขาไม่ใหญ่กว่าบท พี่ว่าน่าสนุก น่าสนุกมากด้วยแล้วก็เพราะว่ามันดูเหมือนแบบคือจริงๆแล้วว่าเรื่องแบบนี้เนาะมันจะต้องเป็น group theater เนาะมันต้องเล่นกันแบบ
ใช่
มันมันคลายน็อตกันไม่ได้อะมันต้องลิงก์กันเป็น
มันต้องอองซอมอ่ะมันต้อง
เออมันต้องแบบเนอะมันต้องกลมอ่ะคือตัวใดตัวหนึ่งจะแรงกว่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้
อืม
จนกว่าจะเฉลย
มันต้องไปพร้อมเออมันถูกว่ามันจะต้องไป
อืม
อืม
มันอยู่ในสถานการณ์ปิดทั้งหมดอ่ะแปดตัวมันต้องเล่นทั้งหมดเท่ากันนะพอๆกันนะอืม
พร้อมๆกันแล้วค่อย ถูกถูกถูกแต่ว่าน้ำหนักบางตัวมันยังต้องยังไม่ออกถูกต้องบางตัวมัน
ถูกเพราะถ้าเกิด
อืม
ยังต้องเก็บถูกต้องแต่วิธีการเล่นทุกตัวต้องมาเหมือนกัน คราวนี้วิธีการเล่นของแต่ละตัวพี่ว่ามันมาไม่เท่ากัน เลเวลในการเล่นเออประสบเข้าเข้าใจได้อะว่าว่าประสบการณ์ในการแสดงมันยังไม่เท่าแต่ว่าความรู้สึกของเราเวลามันดูปุ๊บอะผลงานมันออกมาเนอะคือเขากำลังจะไปแล้วอะไรเงี้ยบางตัวมันยังแบบยังตามอยู่อะไรเงี้ยแล้วบางตัวก็เหมือนจะจะเป็น
ประสบการณ์ด้วยแหละ ว่าอะไรอะไรเงี้ย
lead แต่ว่า lead แบบ over ความใหญ่ของตัวละครความคือใหญ่กว่าบทอะ ส่วนตัวนะพี่พี่ก็รู้สึกแบบว่ามันก็เลยกลายมาเป็นแบบ มันไม่ค่อยกลม ซึ่งถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ถ้าเรื่องกลมแล้วการแสดงมันแบบ น็อกกันหมดทุกคนเนี่ยพี่ว่าโอ้โหเรื่องนี้จะยิ่งแบบสุดๆแต่ใดๆก็ตามแต่นี่คือ อี พี หนึ่ง นี่คืออี
อืม
พี แรกเราก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาจะแบบเอาอะไรเทคนิคอะไรมามัดเราเพิ่มหรือเปล่านึกออกปะเพราะว่าโดยปกติเนาะที่แบบว่าจากผลงานเก่าๆที่เรามีประสบการณ์ดูเดอกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เทคนิคนั้นหนุนงู้นเทคนิคนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่รู้เนาะว่าเทคนิคที่ Be On Cloud จะใช้มาทุบเราอะกับเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเอาอะไรมาอีกเขาจะเอาอะไรมาบ้างหรือเขาจะมีไม้ตายอะไรมาแบบมางัดง้างกับพวกเราเนาะเอาดีๆแต่น่าสนใจ น่าสนใจบอกเลย ชอบ มี อี พี สองต่อไหม
ก็อยากรู้นะ
เออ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 
จะดูต่อนะถ้าทุกคนมีเวลาว่างเหมือนกันเท่า
เอออุ้ยตายแล้วแรงมากคำประโยคนี้คือแรงสุดนะ
อืม
แล้วแค่ อี พี หนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาก็ทำไปแล้วเยอะแล้วด้วยนะ
อืม
เราก็เพิ่งจะมาทำเราก็ไม่สนใจหรอกนะเราก็จะทำเท่าที่เราจะทำได้เราก็มีสะดวกใจที่เราจะทำแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ต่อให้หายไปนานแค่ไหนก็ยังไม่ขาดการติดต่อกันเนอะยังแบบทักทายกันยังแบบว่าพี่กลับมาทำได้แล้วแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้เช่นเดิมนะครับแนะนำพวกเราได้เหมือนเดิมนะครับอยากให้เราทำเรื่องไหนแนะนำมาแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆแหละเนอะที่เราจะคิดว่าเราน่าจะทำยาวๆกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยถ้าอยากให้ทำเรื่องนี้ยาวๆก็อย่าลืม
อืมครับ
Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงนี่จ้ะบัญชีนี้นะจ๊ะหรือไม่ก็ Super Thanks อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ อ่ะแต่วันนี้พวกเราสี่คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาใช้ร่วมกับเวลาที่มาใช้เวลาร่วมกันกับพวกเรารวมถึงขอบคุณ Be On Cloud นะครับทีมงานและนักแสดงของ DFF ทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะจ๊ะดูย้อนหลังไปดูได้ที่ iQIYI นะครับแต่ถ้าดูสดดูได้ที่ช่องวันนะครับวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจ้ะวันนี้พวกเราคงต้องลากันแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
บาย